อ่ะรอบนี้ต้องตั้งใจ ตั้งใจนะครับ ไปไหนอะ เอาฟันทีเดียวนี่วะ มันมีฟาดท่าฟันทีเดียวแล้วก็นี่ไง ถ้าเรา โอ้โหเราไวไป ลุกดิ เนี่ยจริงด้วยเวยถ้าเรา combo อันเนี้ย combo นี้ติดอะ combo แล้วกระโดดอะมันจะ มันจะอันนี้ทันทีทำใช้ท่าต่อยทันทีอัตโนมัติ อืม มูมเข้าให้ ไม่ต้องใช้ครับ อ้าวชิบหายละ มันหน่วงนิดนึง กินมาก่อนแล้วกัน ให้เลือดมันเต็มๆเข้าไว้เพราะว่าถ้าโดนท่าต่อยอันตรายครับโทษ โอ้โหเรายังอันนี้อยู่เหรอ โอ้ยลุก กินมาก่อนครับ อืมต่อยอะไรต่อยอะไรมึง โอเค ผมแปลงร่างแล้วครับผมแปลงร่างแล้ว มา โอ้ย ทำทำมันหน่อยทำทำประโยชน์หน่อยเร็ว โอ้โคตรแรง ทำประโยชน์หน่อยเร็ว ชิบหาย เออไม่โดน ไอ้เหี้ยมันยังไม่ติดไฟด้วยซ้ำ มันยังไม่ติดไฟด้วยซ้ำเนี่ย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะ กดกิ้งจังหวะที่ว่าถูกแล้ว เล่นท่านี้อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องเลยหยุดมาก่อนครับ ไม่ต้องไม่ต้อง มาปิดฉากกันได้แล้วเออสักทีนะ ลงไปนอนเลยเจ้าแมวน้อย บายบายครับ